วันนี้มาฉีดยาคุมหญ้าจ้าพี่น้อง ฉีดยาคุมหญ้ามัน คนละถัง ฉีดคนละถังคนละฝั่ง ยายนี่ฉีดฝั่งนี่จ้า อ้ายลาวฉีดฝั่งนี่ ฝั่งนี่มันคลองมันยาว ยายนี่คร้านย่าง ยายนี่เลยว่าฉีดคนละฝั่งโลดเนาะ เอาคนละฝั่งไปเลย ฉีดยาคุมนี่ฉีดง่ายง่ายเด้อพี่น้อง ฉีดแบบไปเทื่อละสี่คลอง ไปกลับก็แปดคลองจั่งซี้แหม ยายนี่ให้เบิ่งคลองเนาะ ไปเทื่อละสี่คลอง หนึ่ง สอง สาม สี่ กลับมาก็ได้สี่คลองแล้วจ้ะ เป็นอีหยังที่ว่าบ่เป็นตาจ้าง คันจ้างก็เสียดายเงินจั่งซี้แหม ถังหนึ่งก็ไปได้เป็นไร่ ถังละไร่ก็ว่าได้ ยายนี่ฉีดไปแล้วถังหนึ่ง ไปได้บักไกลละ ถ้าจ้างฉีดยาอันแนวอื่นเป็นตาจ้าง แต่ฉีดยาคุมนี่บ่เป็นตาจ้าง เพราะว่าเป็นงานที่ง่ายมาก โพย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 ไปโลด มันบ่ได้เฮ็ดยาก สิจ้างก็เสียดายเงินซั่นดอกหว่า นั่นล่ะจ้า ไปได้เทื่อละสี่คลองพุ้นเด้พี่น้อง บ่ได้ไปเทื่อละสองคลองอันเด้ ไปเทื่อละสี่คลองเลยจ้า กลับมาก็เป็นแปดคลองแล้วเนาะ ถังหนึ่งนี่ได้เยอะแยะเลย ฉีดพ่นๆไป เขาคุมหญ้าจะนอยจ้า คันบ่คุมนี่ก็คันถืกน้ำนี่ก็คือจั่งพืชเกิดเบิดเลยจั่งซี้นะ เกิดทุกรูขุมขนของดินเลย ถ้าเฮาบ่คุมยา คุมหญ้า นี่เฮาฉีดยาคุมไว้ ก็บ่แม่นว่าบ่เกิดเด้ การที่ฉีดยาคุมไม่ใช่ว่ามันจะไม่เกิดเนาะ เกิดอยู่แต่มันเกิดนิดนึง มันเกิดไม่เยอะจ้ะ เดี๋ยวนี้ซุ่มเปลวยาไป ไปได้ฮอดสี่คลองจ้ะพี่น้อง สี่คลอง ไปกลับนี่ก็เป็นแปดแล้ว สบายจ้ะ ฉีดยาคุมก็สบายไปจังหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ฉีดยาคุมเสร็จแล้วจ้า จะเข้าบ้านแล้วเด้ ฉีดชั่วโมงกว่าจ้ะ ชั่วโมงบ่ถึงครึ่งดอก เพราะชั่วโมงครึ่ง โอ้ย เอา